ฝึกอ่านคำผสมสระเอา สระเอา อ่านว่าเอา เขียนไว้หน้าและหลังพยัญชนะ กอไก่สระเอา กอเอาเกา ขอไข่สระเอา ขอเอาเขา คอควายสระเอา คอเอาเขา คอระฆังสระเอา คอเอาเขา งองูสระเอา งอเอาเงา จอจานสระเอา จอเอาเจา ชอชิงสระเอา ชอเอาเฉา ชอช้างสระเอา ชอเอาเชา ซอโซ่สระเอา ซอเอาเซา ดอเด็กสระเอา ดอเอาเดา ตอเต่าสระเอา ตอเอาเตา ทอถุงสระเอา ถอเอาเถา ทอทหารสระเอา ทอเอาเทา ทอธงสระเอา ทอเอาเทา นอหนูสระเอา นอเอาเนา บอใบไม้สระเอา บอเอาเบา ปอปลาสระเอา ปอเอาเปา ผอผึ้งสระเอา ผอเอาเผา ฝอฝาสระเอา ฝอเอาเฝา พอพานสระเอา พอเอาเภา ฟอฟันสระเอา ฟอเอาเฟา พอสำเภาสระเอา พอเอาเภา มอม้าสระเอา มอเอาเมา ยอยักษ์สระเอา ยอเอาเยา รอเรือสระเอา รอเอาเรา ลอลิงสระเอา ลอเอาเลา วอแหวนสระเอา วอเอาเวา สกศาลาสระเอา สอเอาเสา สบฤษีสระเอา สอเอาเสา สอเสือสระเอา สอเอาเสา หอหีบสระเอา หอเอาเหา ลอจุฬาสระเอา ลอเอาเลา ออ่างสระเอา หอเอาเอา ฮอนกฮูกสระเอา ฮอเอาเฮา
ไปทำแบบทดสอบกันค่ะ
ข้อหนึ่ง ข้อไหนที่ผสมด้วยสระเอา ข้อสอง ข้อไหนที่ผสมด้วยสระเอา ข้อสาม ข้อไหนที่ผสมด้วยสระเอา ข้อสี่ ข้อไหนที่ผสมด้วยสระเอา ข้อห้า ข้อไหนที่ผสมด้วยสระเอา
เด็กๆทำถูกกันกี่ข้อคะ เจอกันใหม่กับสระตัวต่อไปค่ะ